เป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนยังมีชีวิตอยู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงก็ไม่มีจงพากันตั้งอกตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา สงบก,กายสงบวาจาสงบจิตนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆุกคนเมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยตั้งใจบริกรรมเอาพุทธคุณเป็นอารมณ์พุทธคุณคนประพุทธเจ้านั้น เป็นของดีวิเศษผู้ใดเลื่อมใสในคนุณพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตดัดไว้ว่าผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีความสุกกายสบายใจเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจย่อมไม่เกิดมีขึ้นแก่บุคคลผู้นั้น เพื่อเลื่อมใสในคุณสรพพุทธเจ้าในทานศีลภาวนาที่พระองค์บำเพ็ญมามากมายจนได้ตรัสรูลเป็นสรพพุทธเจ้าแค่นั้นเราต้องเจริญน,นึกถึงกราบไหวบูชาด้วยเสียนกล้าว เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นยากที่จะได้มาอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแต่ละครั้งละข่าวเรามีชีวิตได้กราบไหว้บูชาคุณพระพุทธเจ้าได้กราบไหว้คุณพระธรรมได้กราบไหว้คุณพระอริยสงฆ์เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล แม้บุคคลพู้นั้นไม่ว่าใครรในโลกนี้เขาตายไปเมื่อใดเวลาใดก็จะไม่ไปโซอบายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานเขาเหล่านั้นจะไปสู่สวรรค์เทวโลกโคมาโลกจนถึงนิพถาน เพราะความเลื่อมใสศรัทธาเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางกายวาจาจิตตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเขาก็ทำตามอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเวลาเรานั่งสมาธิภาวนานั้นไม่ต้องคิดไปหาท่านอยู่ที่โน่นที่นี พระพุทธเจ้าพระองค์ก็สอนว่าให้น้อมเข้ามาอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่เรากราบไหว้บูชาละลึกถึงพระธรรมประสงค์ก็อยู่ที่นี้ให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาตั้งให้มั่น สงบโยให้ได้ทุกเวลาเตือนจิตใจของตัวเองว่าอยาได้ประมาทมรณะภัยคือความตายนั้นมันใกล้เข้ามาขยับเข้ามาใกล้ที่สุดเราคิดเอาเองว่ายังไกลอยู่เพราะเรายังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่ แม้แก่เท่าแล้วก็ยังเดินไปมาได้โยนะให้นั่นอย่าได้นิ่งนอนใจการภาวนาละกิเลสให้หมดสิ้นไปก่อนซึ่งความตายนั้นเป็นดีวิเศษไม่มีอะไรดีวิเศษเท่าเทียมการภาวนาไม่มีอะไรสิ้นเปลือง นั่งโยก็ภาวนาพุโทโธได้ยังไม่หลับก็ภาวนาพุโทโธได้หลับแล้วก็แล้วไปตื่นขึ้นมาก็พุโทโธเป็นที่พึ่งเตือนจิตเตือนใจของเราให้ได้ทุกเวลาพระพุธเทธเจ้าอยู่ในใจพระพุธเทธเจ้าอยู่ภายใน เป็นโอบายเตือนใจไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่านไปภายนอกเมื่อคิดฟุ้งซ่านไปภายนอกแล้วว่าห่างไกลจากพระพุทธเจ้าห่างไกลจากพระธรรมห่างไกลจากพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านจึงให้น้อมเข้ามาในเวลาปัจจุบันนั้นว่าพระพุทธเจ้าอยู่นี่พระธรรมอยู่นี่พระสงฆ์อยู่นี่ ไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นเมื่อผู้มองเห็นว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้ก็ภาวนาอยู่ที่นี้สง,งบกายสง,งบวาจาสง,งบจิตอยู่ที่นี้นั่นแหละได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีโยภายในพุทโธพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปที่ไหน องค์ของท่านไปสู่นิพพานเป็นเรื่องของท่านส่วนพระธรรมพระวินัยข้อห้ามต่างๆมีอยู่ในโลกมีอยู่ในพุทธศาสนาพระองค์ทรงประดิษฐานไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล จะได้นำมาภาวน,นาทำความเพียนรละกิเลสเพราะว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภก,กิเลสความหลงนั้นมันมีอยู่ในตัวในกายวาจาจิตของคนของสัตว์ทั้งหลายของเทวดายินพรมใครๆก็ตามถ้ายังอยู่ในโลกนี้ กิเลสเหล่านี้มันจะหุ้มห่อล้อมรอกกายวาจาจิตของบุคคลผู้นั้นอยู่ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติบูชาภาวนากิเลสทั้งหลายลาคะโทสาโมหะมันจะล่มโจมตีเอาฆ่าทำลายให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นท้อแท้ออนแอในหัวใจ จะไม่ลุกขึ้นภาวานาได้เลยเมื่อเราตื่นแล้วโรูึกึกแล้วูทรงก็คือว่าทรงออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะไม่ต้องไปยึดเอาถือเอากิเลสราคะโทสะโมหะในโลกจงเป็นผู้ปล่อยวางเลิกและวางเฉยให้ได้ ทำใจให้สงบตั้งมัน่นรวบรวมเอาจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเราให้ได้เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในกายในใจิตอยู่ภายในความว่าเววิตกวิจาร์ก็ไม่มีเรียกว่าพุทธโทอทธ,ทธอยู่ในดวงใจพุทธะพุทโธอยู่ในดวงใจ ไม่ต้องไปหาที่อื่นหาไปที่อื่นหลงไปที่อื่นนอกจาก,กจิตใจของตัวเองชื่อว่าเป็นคนหลงคนพานคนเมาคนไม่ภาวานาคนไม่ตั้งอกตั้งใจไม่ทำใจของตัวเองให้มีความสงบระงับจึงได้เล่าร้อนด้วยกิเลตันหามานทิติ ไม่มีที่จบที่สิ้นได้แล้วว่าตัณหาพาเป็นไปในใจมนุษย์คนเราเครกาะมะตัณหาความรักใคร่พอใจในกามทั้งหลายภาวะตัณหาความยินดีพอใจในพบต่างๆในที่อยู่อาศัย วิภาวะตัณหาแล้ว,วตัณหาไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี้อะไรตอนน่อมิอะไรมันจุกจิกอยู่ตลอดกาลไม่เลิกละไม่ตัดให้มันขาดเมื่อตัณหาเหล่านี้มันไม่ขาดจะบั้นหันแหลกลงไปแล้วที่เศร้าเหงานอนก็อยู่ที่นั้นฟุ้งซ่านลำคาญก็อยู่ที่นั่น กามฉันก็อยู่ที่นั่นพยาบาทก็อยู่ที่นั่นทีนมิตะความร่วงเหาเหานอนก็อยู่ที่ใจความสงสัยในธรรมความสงสัยในโลกก็สงสัยอยู่อย่างนั้นเพราะว่ากิเลสนิวอลมันมีอยู่ความฟุ้งซ่านลำคาญ คือว่าไม่ตั้งใจภาวนาจริงๆถ้าตั้งใจภาวนาจริงๆเนิกเอาพุทธคุณทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกอยู่จะไปวุ่นวายอะไรภายนอกนั้นพุทโธอ,อยู่ที่นี้พุทโธอ,อยู่ที่ใจพุทโธอ,อยู่ที่กายพุทโธอ,อยู่ที่วาจาพุทโธอ,อยู่ที่จิตใจสงบ จิตใจตั้งมั่นจิตใจเชื่อร่วมใสในพุทธศาสนาจริงๆโยที่นี้ปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิวิญโยชนทางหลายผู้ปฏิบัติทางหลายซึ่งลูกแจ้งปัจจตังจำพอจิตเจตใจดวงผู้รู้โยที่ไหนก็ต้องมาสงบระง,งับอยู่ที่นี้ ทำความเพียนแพ่งโยในจิตในใจของตัวเองดีกว่าปล่อยให้ฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอำนาจกิเลสความโกรธบังคับให้เป็นไปกิเลสความโลภบังคับให้เป็นไปกิเลสความหลงบังคับให้เป็นไปเธอไม่ตั้งใจรวบรวมจิตใจของตัวเองจิตใจมันก็ ไม่มีทางสงบระงับได้ทาหาวารวบรวมกําลังเข้ามาตั้งภายในพุโทโธให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกและลมหายใจเข้าออกก็ให้มองเห็นว่าอายุหรือว่าชีวิตของสัตว์ทัทง้งหลายมันห้อยอยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เอง ตราบใดลมหายใจยังมีอยู่ก็คือว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองถ้าลมหายใจในี่แหละขาดสะบั้นหันแหลกลงไปเมื่อใดเวลาใดแล้วบุคคลผู้ััน,น,นก็จะเหลือแต่สิ่งปฏิกูลเปื่อยเน่าฟุพังเท่านั้นเองพุทโธไม่จะอ,อยู่อน,นาคตพุทโธไม่จะอ,อยู่อดีต พุทโธอ,อยู่ในปัจจุบันพุทโธมีอยู่เดี๋ยวนี้ขณะน,นี้แล้วกราบไหว้บูชาพุทโธอ,อยู่ในดวงใจเมื่อพุทโธอ,อยู่ในดวงใจใจของเราก็ให้มาอยู่ในเนื้อในตัวในจิตในใจนี้วควบคุมรักษาเอาดวงจิตดวงใจของตนไม่ให้เกิดความสระมาทโมเมา ใจคนเราเมื่อมันประมาทมัวเมาแล้วเรียกว่าไม่รู้สึกตัววุ่นวายไปหมดถ้ารวบรวมเข้ามาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจก็คือจิตใจของคนเรานั่นเองลมเข้าไปลมออกมาเป็นเรื่องของถาดลม รูปร่างกายของคนเราที่เรามานั่งอยู่นี่ก็คือว่าธาตุดินธาตุดินก็เหมือนดินภายนอกนั่นแหละธาตุน้ําก็เหมือนน้ําภายนอกแต่มันมาอยู่ในเนื้อในหนังนี้ก็เรียกว่าเป็นธาตุน้ําภายในธาตุไฟได้แก่ความอบอุ่นความร้อนธาตุลมได้แก่ลมหายใจเข้าออก ร่างกายของขนทั้งหลายก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมจิตใจเข้ามาตั้งภายในอย่าให้จิตใจมันว่าวุ่นไปโยใต้อำนาจกิเลสธรรมดากิเลสนั้นท่านเสียบอุปมาเหมือนคนตาบอดธรรมดาคนตาบอด ทั้งสองข้างจะไปทางไหนทางไหนย่อมไม่สะดวกเพราะตาบอดเพราะไม่เห็นด้วยตนเองว่าที่ไหนสูงที่ไหนต่ำที่ไหนเป็นหลุมเป็นบอ่อที่ไหนเป็นต้นไม้เป็นสิ่งที่จะมาทำให้ทุกข์ให้เดือดร้อนเจ็บปวดทุกขเวทนาคนตาบอดไปไหนก็ลําบาก เพราะไม่รู้ไม่ภาวนาฉันใดคนที่ตาดีนี่แหละแต่ไม่ภาวนาไม่ละกิเลสความโกรธโลภหล,ลงในจิตในใจของตนออกไปในใจนั่นแหละมันเหมือนตาบอดมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ว่าอะไรอะไรอยู่ในตัวในใจของเราเลดความโกรธอ,อยู่ในใจก็ไม่รู้ กิเลสความโลภความอยากในใจตัวเองก็ไม่รู้กิเลสความหลงในจิตในใจตัวเองก็ไม่รู้เมื่อจิตใจไม่รู้อันนั้นแหละเรียกว,ว่าเป็นคนตาบอดในหรือว่าบอดตาใสตาเมินอยู่แต่ว่ามันบอดบอดที่ไม่รู้ทำคำสอนพระพุทธเจ้าบอดที่ภาวนาพุทธโธไม่ได้ แต่ความลุ่มร้องมัวมเมาไปจะาตามอำนาจกิเลสรู้ได้เข้าใจต่อไปให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบทยืนเดินนั่งนอนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เมื่อมีภัยอันตรายมาถึงตัวเข้าเมื่อใดเวลาใดก็ไม่ต้องวิตกวิจารเพราะเราได้ภาวนาไว้แล้วได้ละกิเลสความโกรธให้หมดไปแล้วได้ละกิเลสความโลภให้หมดไปแล้วได้ละความกิเลสความหลงให้หมดไปแล้วจิตใจก็ไม่เขวาผาโวมมีแต่ภาวนาลูกเดียวภาวนาเรื่อยไป อยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในไม่ไปอยู่ภายนอกไม่ลหลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจปฏิบัติของผู้ปฏิบัติจะต้องเจริญสภาวะตั้งใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแ้วว่าทุกลมหายใจเข้าออกหรือยิ่งกว่าลมหายใจเข้าออก จิตใจของผู้นั้นก็จะพ้นจากความทุกข์ความเล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิดวงจิตดวงใจก็จะผ่องใสสะอาดต่อ,ต,อต่อไปเอ,อฉะนั้นอุบายธรรมอีวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพิติโยวิวัตันตุสภะโลโคมินัสตุมาติปวัตตวันตราโยโุขีเทคายุโกภวะอิวาธนาสิริณนจังวุทธาปจายิโนจัต,ตาโรธรรมาวทันติอายุวันโอสุขังภาลัง